สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube Channel ของผมนะครับ ผม Sit แล้วก็ช่อง YouTube อันนี้จะเป็นช่อง YouTube ที่ใช้สำหรับการ บันทึกการ ทำงานการท่องเที่ยวนะครับ และลักษณะชีวิตของผมในเวียดนาม วิดีโอหลังจากนี้นะครับจะเป็นวิดีโอที่ ผมใช้กล้องนะครับ Insta แปด Pro นะครับในการที่จะถ่ายทำการเดินทางนะครับในลักษณะของ Timeshift ที่ผมขับรถมอเตอร์ไซค์จากฮานอย นะครับไปที่อีกเมืองหนึ่ง Vinh Phuc นะครับซึ่งเมืองตรงนี้จะเป็นอาจจะเป็นเมืองที่ที่หลายคนที่เคยมาเวียดนามเนี่ยจะรู้จักว่า มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมือนกับมินิซาปาก็คือตามดาว แต่ว่าผมจะไม่ได้ไปตามดาวนะครับ เพราะว่า ลักษณะของการถ่ายทำวิดีโอนี้จะเป็น ทำให้ทุกคนเห็นเกี่ยวกับลักษณะของการเดินทางนะครับจากฮานอยไป Vinh Phuc นะครับโดยใช้รถมอเตอร์ไซค์ซึ่งผมจะใช้ลักษณะของการถ่ายทำในระบบของ Timeshift เชิญรับชมได้เลยครับ โอเคนะครับก็เริ่มต้นวิดีโอจาก มุมของ Point of View นะครับที่เดินทางจาก บริเวณของ อจุดของจุดต่อรถของฮานอยนะครับแล้วก็จะเดินทางที่จะตรงไปที่ Vinh Phuc นะครับสิ่งที่ผมอยากจะให้เห็นหลังจากนี้ก็คือเนี่ยครับตอนนี้การจราจรค่อนข้างที่จะติดขัดนะครับเหตุผลก็คือมีรถ ที่เกิดอุบัติเหตุนะครับจากภาพที่เห็นนะครับก็คือเป็นรถที่ชนกันแต่ว่าเขาไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายรถก็คือจอดติดอยู่ตรงนั้นนะครับก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นลักษณะของ อ่าการจัดการการจราจรของคนเวียดนามนะครับที่ถ้าเกิดมีการจราจรแล้วก็มีอุบัติเหตุเนี่ยเขาก็จะไม่เคลื่อนย้ายรถนะครับเท่าที่ผมรู้มาก็ ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึงนะครับสำหรับการเกิดอุบัติเหตุของที่ฮานอยก็คือ เท่าที่ผมรู้มาจากคนเวียดนามเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่ามีการที่จะ ที่จะ ก่อยอ่าที่จะเรียกตำรวจเข้ามาจัดการ เคลียร์อะไรต่างๆเนี่ย ก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายให้กับตำรวจนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเมื่อเขาชนกันเนี่ยเขาจะพยายามที่จะเคลียร์กันเองนะครับไม่เกี่ยวข้องกับตำรวจ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเดินทางไปเรื่อยๆนะครับตามเส้นทางที่จะออกไปนอกเมือง ที่จะตรงไปที่ Vinh Phuc เพื่อจะไป ทำงานนะครับก็จะเป็นเส้นทางอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็จะเป็นเส้นทางปกตินะครับถนนก็ ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ เป็นเป็นระยะระยะไป นะครับ แล้วก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นสะพานเส้นข้างบนนะครับ เขาจะอนุญาตให้รถยนต์ไป แต่ว่าถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็จะมีอีกสะพานหนึ่งเป็นสะพานแยกออกมานะครับ ซึ่งจะเป็นสะพานข้างล่าง นะครับ ลักษณะของการ ไปก็คือก็ไปเรื่อยๆครับ อย่างที่เห็น นะครับ แล้วก็เราจะลงมาจากสะพานก็จะเป็นถนนเล็กๆ ที่เราจะต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มันจะเป็นเส้นทางบังคับครับ และอันนี้ก็คือการขับรถของคนที่เวียดนามเนี่ยครับ อย่างที่ทุกคนเห็นรถก็จะเบียดเข้ามานะครับ ข้ามเลนมาเลยนะครับ เพราะว่าเขาพยายามที่จะหลบตัวของตัวของหลุมนะครับ ซึ่ง เขาขับแบบไม่สนใจเลยครับว่ารถที่เราขับสวนไปเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็ขับรถไปเรื่อยๆครับตามเส้นทาง การเดินทางของผมส่วนใหญ่ที่เวียดนามเนี่ยก็จะ เดินทาง ไปตามคำแนะนำของ อ่า Google Map นะครับ ก็คือแผนที่ของ Google นะครับ เพราะว่าถ้าจะให้ผมจำชื่อถนน วิธีการที่จะไปเส้นทางชื่อถนนเนี่ยจำไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าถนนเขาค่อนข้างที่จะ วุ่นวาย แล้วก็ ช่องตัดต่อเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะครับ ลักษณะของถนนที่น่าประทับใจของที่เวียดนามนะครับ ก็คือ ส่วนใหญ่เนี่ยถนนที่เราขับไปเนี่ยถามว่าอากาศร้อนไหมก็อากาศร้อน แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ดีของเวียดนามก็คือเขาจะมีพวกต้นไม้ตามข้างทางนะครับ ที่จะค่อนข้างเยอะ ลักษณะความเป็นธรรมชาติของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเยอะกว่าที่เมืองไทยของเรานะครับ แล้วก็ ปกติเนี่ยถ้าเส้นทางที่ผมไปเนี่ยจะเร็วกว่านี้ แต่ว่าพอดีเนี่ยลูกน้องผมที่เขานั่งข้างหลังไปด้วยแล้วเขาดูแผนที่เนี่ยเขาบอกเส้นทางผิดดังนั้นเนี่ยเราก็จะขับอ้อมนิดนึง แต่ว่าการขับอ้อมครั้งนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรครับ เราก็ได้เห็นบรรยากาศของ ทางที่จะออกไปทางอีกตัวเมืองมึงหรือทางที่เมืองไทยเราเรียกว่าชนบทนะครับ ถนนก็สองข้างทางก็จะมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะ นะครับ ถนนจะไม่ใช่ถนนที่ใหญ่มาก ก็จะเป็นถนนสองเลนสวน นะครับ แต่ว่าถามว่าลักษณะของคุณภาพถนนเนี่ยดีไหมก็ไม่ค่อยดี ถ้าเราจะมาเข้ามาทางหลัก เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ ก็อาจจะเป็นถนนที่เส้นใหญ่ขึ้น แต่ว่า ถ้าทุกคนมองดีๆเนี่ยถนนที่เวียดนามจะค่อนข้างมีหลุมและบ่อ ค่อนข้างเยอะ ถนนจะไม่ค่อยเรียบ นะครับ เพราะว่าการปรับปรุงสภาพถนนเนี่ย อาจจะไม่ได้ จริงจังแล้วก็ทำให้คุณภาพถนนดีเหมือนบ้านเรา ดังนั้นเนี่ยนี่คือเหตุผลหนึ่งครับว่าทำไมที่เวียดนามเขาถึงจำกัดความเร็ว ไม่ให้ขับรถที่ที่มันเป็นความเร็วที่ค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็จากฮานอยไปที่ Vinh Phuc เนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณปกตินะครับ ถ้าคนขับปกติก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงจากชั่วโมงสิบนาที เพราะว่าผมขับค่อนข้างเร็วนะครับ ถามว่าขับค่อนข้างเร็วกลัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไหม ก็คือผมใช้ทริคครับเวลาที่เจอเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คุยภาษาอังกฤษกับเขา เพราะว่า อ่าถ้าเป็นในส่วนของทางตอนเหนือเนี่ย ถ้าตำรวจของเวียดนามเนี่ยเขาจะไม่ค่อยพูดพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ ดังนั้นเนี่ยพอเขาสื่อสารกับเราไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยเข้าใจเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่าเออไม่ค่อยอยากคุยกับเราแล้วก็ปล่อยเราไป นั่นคือลักษณะทริคนะครับที่ผมเวลาผมขับรถที่เวียดนามนะครับ ก็เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางประมาณนี้ครับที่ทุกคนเห็นก็คือจะเป็นเส้นทางที่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถามว่าก็ร้อนไหมก็วันที่ผมขับไป Vinh Phuc กับค่อนข้างร้อน แต่ว่าเนี่ยครับสภาพถนนก็จะมีรถบรรทุกรถรถใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เราก็ขับมอเตอร์ไซค์ครับ ถามว่าการจราจรเขาค่อนข้างที่จะ crazy แล้วก็อันตรายเหมือนอย่างที่เราเห็นที่ฮานอยหรือเปล่า อ่า ถ้าไปออกต่างจังหวัดเนี่ยถนนจะค่อนข้างโล่ง แล้วก็รถจะน้อยกว่านะครับ แล้วก็ขับมีความปลอดภัยมากกว่านะครับ ซึ่งวิดีโอเนี่ยจะเป็นวิดีโอช่วงที่ผมไป ช่วงที่ผมไปเนี่ยก็จะเป็นประมาณช่วงสายๆเที่ยงๆนะครับ ก็ขับรถไปถนนก็จะสว่างดี อีกวิดีโออีกอันหนึ่งที่ที่จะเป็นวิดีโอหลังจากนี้จะเป็นวิดีโอที่ผมขับรถกลับจาก Vinh Phuc กลับมาที่ฮานอย ซึ่งการเดินทางตอนนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงเวลากลางคืน ซึ่งผมจะทำวิดีโอให้ทุกคนเห็นเห็นว่าในถนนของเวียดนามนะครับ สิ่งหนึ่งที่เขาค่อนข้างที่จะที่จะมีปัญหาก็คือระบบของเรื่องของการส่องสว่างนะครับ แสงสว่างจะค่อนข้างน้อย อันนี้ก็คือเราเข้ามาในตัวเมือง Vinh Phuc แล้วครับ แล้วก็พอเราเข้ามาในตัวเมือง Vinh Phuc เนี่ยถนนก็จะค่อนข้างใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ผมก็จะขับรถไปเรื่อยๆจนถึงสถานที่ที่ผมจะไปทำงานนะครับ ลักษณะของสภาพถนนก็จะเป็นประมาณนี้ครับนะครับ ก็รับชมสภาพถนนแล้วก็วิธีการใช้ชีวิตของคนเวียดนาม ซึ่งสิ่งที่เราเห็นก็คือฮานอยครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นอีกเมืองหนึ่ง มันไม่ใช่เมือง มันถามว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวไหมก็ใกล้ๆกับเมืองท่องเที่ยวครับ แต่ว่ามันจะเป็นในตัวเมืองอีกตัวเมืองหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ